การทำบุญใหญ่ถามว่าไม่ควรทำด้วยตัวเองทั้งหมด 100% เพราะอะไร เมื่อไหร่ที่เรามีบุญใหญ่มาถมจนเต็ม เท่ากับกรรมเราหมด กรรมหมดไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องหายใจ ไม่ต้องดิ้นรนไปรับความสบาย ความสบายคือสวรรค์ การทำบุญใหญ่ไม่ให้ทำคนเดียวจริงหรือเปล่านะคะ เคยเจอมากับตัวเองนะคะคำว่าทำบุญใหญ่นะคือ อย่างเช่นจัดทำหนังสือสวดมนต์เกิน 1,000 เกิน 5,000 เล่มเป็นเจ้าภาพเดี่ยวนะคะ สมมุตินะ 2 สร้างโบสถ์ทั้งโบสถ์ทั้งวิหารทั้งพระประธานรับเป็นเจ้าภาพเองทั้งหมด ต่อมาซื้อของใหญ่อย่างเช่น เครื่องปั๊มหัวใจนะคะ ทั้งห้องของโรงพยาบาลนะคะที่เป็น1ห้องในการรักษาผู้ป่วยออกซิเจนพร้อมนะคะเตียงพร้อมทุกอย่างพร้อมอะไรแบบเนี้ยถือว่าเป็นบุญใหญ่ถามว่าไม่ควรทำด้วยตัวเองทั้งหมด 100% เพราะอะไรอย่างที่บอกค่ะเราเกิดมาด้วยกรรมเมื่อไหร่ที่เรามีบุญใหญ่มาถมจนเต็มเท่ากับกรรมเราหมดกรรมหมดไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากไม่ต้องหายใจไม่ต้องดิ้นรนไปรับความสบายความสบายคือสวรรค์ความสบายไม่ใช่มนุษย์มันก็เลยเหมือนเป็นการที่ว่าเราปรับภพภูมิของตัวเราเองอะค่ะจบแค่นี้ละฉันได้บุญครบแล้วฉันจะขึ้นไปเป็นนางฟ้าเทวดามันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเราควรจะแบ่งบุญนะคะให้เรียบร้อยหรือนะคะมีการที่กรวดน้ำแผ่เมตตาใหญ่แผ่เมตตาหลวงนะคะตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการแชร์บุญได้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าทั้งหมดเนี้ยเราอยากสร้างด้วยเงินที่เราสัญญามาสิ่งที่เราบนมาเราจะดูแลทั้งหมดเลยแต่เรากลัวผลลัพธ์ที่หลังจากนั้นเนี่ยทำแล้วจะเป็นยังไงกรวดน้ำสวดคาถาที่บอกเลยนะคะเมตตาหลวงเมตตาใหญ่นะคะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของคุณแค่นี้สามารถช่วยหารบุญได้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าเราอยากหารบุญเราอยากมีกัลยาณมิตรที่ดีเราอยากมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเราอยากมีชีวิตที่อายุยืนยาวเราช่วยเหลือตัวเองวิธีนี้ได้โดยการที่เอาซองนะคะหรือไปขอคนอื่นเนี่ยช่วยเข้ามาทำบุญมีการแบ่งบุญแล้วก็กรวดน้ำเนี่ยมีคนมาช่วยกันกรวดน้ำในตามจุดต่างๆอย่างเช่นสมมุติว่าโบสถ์หนึ่งหลังมีคนมาร่วมทำประตูมีคนมาร่วมทำหน้าต่างเขาก็จะกรวดน้ำในส่วนตรงนั้นแล้วคุณก็กรวดน้ำในส่วนที่เหลือของตัวคุณเองอันนี้มันเหมือนกับว่าบุญยังไม่ครบยังมีบุญที่แหว่งอยู่บ้างนะคะบุญที่แหว่งๆตรงนี้แหละจะทำให้คุณต่อชีวิตออกไปได้นะคะเขาถึงเวลาทำบุญลงศพนะคะถึงไม่อยากให้เขียนชื่อเนี่ยแปะไปที่โลงศพเป็นการจองเข้าไปแบบถาวรแล้วทำไมเขาถึงไม่ค่อยอยากให้คนเนี่ยเป็นเจ้าภาพงานศพแบบ 100% ครบถ้วนหมายความว่าทำไมถึงมีแค่บริจาคโลงศพใช่ไหมคะผ้าห่อศพดอกไม้จันทน์บ้างแต่ไม่มีทั้งเตาเผาเพิงไฟงานเบ็ดเสร็จครบ 100% เพราะว่าตรงนั้นนะบุญมันจะเยอะเกินไปนะคะและทำให้ดวงจิตดวงวิญญาณของเราเนี่ยที่เตรียมจะไปสู่สิ่งดีๆเนี่ยเขาจะไปได้เร็วขึ้นอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของชะตา อายุชีวิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการบุญโดยการที่หาคนอื่นเข้ามาร่วม 10 บาท 20 บาท 100 200 บาท แล้วคุณจ่ายเป็นล้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่มีคนเข้ามาร่วมจอย แค่นี้ถือว่าครบถ้วนเรียบร้อยค่ะ